พวกข้าทั้งสองมาจากเมืองบาดูวา ตามคำสั่งของท่านอาจารย์เบลลาริโย ให้ช่วยมาพิจารณาคดีระหว่างซินยออันโตนิโยกับยิวเฒ่าไชล็อก ขอท่านจงอ่านสารนี้ดู
ทุกคนฟังข้า ท่านเบลไลโย เนติบัณฑิตอาวุโสแห่งเมืองบาดูวา ได้ส่งหมอความหนุ่มผู้มีสติปัญญาดีมาช่วยพิจารณาคดีของเมืองเรา ขอเชิญบัณฑิตสเตฟาโนเข้าสู่ศาลได้
ข้าได้ทราบมูลคดีระหว่างนายวานิชและชาวยิวแล้ว เห็นว่าคดีนี้ประหลาดเหลือเกิน และตามกฎหมายเวนิสก็เอื้อผลประโยชน์ให้แก่ผู้ให้กู้มากกว่า ถือว่าอันโตนิโยเสียเปรียบในทุกทาง
แล้วฉันจะได้เชือดเนื้อมันเมื่อไหร่ได้ล่ะท่านทนาย
ท่านให้สัญญาไว้ดังเช่นนั้นจริงหรือไม่
ขอรับ ข้าสัญญาไว้ว่า หากไม่มีเงินมาคืนก็จะยอมให้ไชล็อกเชือดเนื้อไปแทน
ฮ่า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 รู้ก็ดีแล้ว ข้าเกลียดนักไอ้คนอวดดี รอก่อนเถิดมีดข้าจะได้ดื่มเลือดเจ้า
อันว่าความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน เป็นสิ่งดีสองชั้นพลันปลื้มใจ แห่งผู้ให้ประผู้รับสมถวิล เป็นกำลังเลิศพลังอื่นทั้งสิ้น เจ้าแผ่นดินผู้ทรงพระกรุณา
ถึงจะบาปกรรมข้าก็ไม่สน ถึงอย่างไรเจ้าก็ต้องทำตามสัญญา
หากมีผู้อื่นยอมใช้หนี้แทนอันโตนิโยเล่า
ข้าเป็นผู้ก่อหนี้ให้สหายรัก บัดนี้ข้ายอมชดใช้เงินถึงสามเท่า ท่านช่วยพลิกตำราดูข้อกฎหมายเถิดว่าจะช่วยอันโตนิโอให้พ้นจากไอ้ปีศาจนี้ได้อย่างไร
อย่ากล่าวเช่นนั้นจะไม่เป็นธรรมแก่ฝ่ายยิว ข้าจะพิจารณาอย่างถ่องแท้เอง
มันต้องอย่างนี้สิ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นธรรม ฮ่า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 
ท่านไชล็อก ข้าขอดูสัญญาระหว่างท่านกับอันโตนิโย อืม เห็นทีนายวานิชผู้นี้ต้องถลกเสื้อขึ้นให้ยิวเชือดเนื้อจริงๆแล้ว
เฮ้อ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็ยอมรับผลคำพิพากษา
ฮ่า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 
ช้าก่อน ยังมีสิ่งที่ท่านควรทราบอีกข้อหนึ่ง นั่นคือ ในสัญญามิได้ระบุว่าให้เลือดติดไปแม้แต่หยดเดียว และถ้าท่านเชือดเกินหนึ่งปอนด์แม้เพียงนิดเดียว เราก็จะเอาโทษฐานฆ่าชาวคริสตัง ท่านต้องถูกประหารชีวิต ยึดทรัพย์สมบัติเข้าสู่แผ่นดิน
จะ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 จริงหรือทนาย กฎหมายว่าไว้เช่นนั้นหรือ
ใช่สิยิวเฒ่า ในแม่บทกำหนดไว้ชัดว่า อันผู้ใดทำสัญญาไว้ต่อกัน ย่อมเรียกร้องตามสิทธิ์ที่ตนสมควรได้ และท่านซึ่งต้องการเนื้อหนึ่งปอนด์แทนเงินสามพันเหรียญ ท่านก็ต้องเชือดเนื้อไปแต่พอดี หากชั่งดูแล้วเกินแม้แต่นิด ท่านจะมีโทษดังที่ข้ากล่าวไปแล้วนั้น
ถ้าเช่นนั้นข้าขอเงินสามพันเหรียญนั้นคืนก็ได้ ไม่เอาเนื้อมันแล้ว
ไม่ได้ สัญญาระบุไว้ว่าไม่ได้ต้องการเงินแม้แต่น้อย ต้องการเพียงเนื้อหนึ่งปอนด์ เจ้าจะรับเงินไม่ได้
นั่นแปลว่าข้าไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคราวนี้
ถ้าอยากได้ก็จะจัดให้ พ่อเมือง ชายชาวยิวผู้นี้มุ่งหมายชีวิตของชาวคริสตังอย่างไร้ความปราณี แปลว่าเขากระทำผิดกฎหมายของเมืองท่านใช่หรือไม่ หากใช่แล้วเขาต้องรับโทษสถานใด
ต้องยึดทรัพย์ทั้งหมดของผู้มุ่งร้ายและแบ่งเป็นสองส่วน กึ่งหนึ่งให้แก่บ้านเมือง อีกกึ่งหนึ่งให้ผู้ถูกมุ่งร้าย ในที่นี้คืออันโตนิโยนั่นเอง
หา มีโทษถึงริบทรัพย์ที่ข้าสร้างมาเชียวหรือ โธ่ ทำเช่นนี้เอามีดมาประหารข้าเลยเสียดีกว่า
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ท่านพอใจในคำตัดสินหรือไม่
พอใจอย่างยิ่งขอรับ แต่ข้าขอให้ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่เมืองเวนิส
ดีมาก เสมียนจงร่างหนังสือยินยอมให้ไชล็อกได้ลงนามเพื่อมอบสมบัติทั้งหมดให้แก่เมืองเวนิส
ณ เมืองเบลมอนต์
ข้าเองก็จะขอพักอยู่ที่นี่ก่อนลากลับเมืองเวนิส ข้าอยากจะชมเมืองเบลมอนต์สักหน่อย ขอตัวก่อนล่ะ
ตามสบายเลยสหาย
กลับมาแล้วหรือคะท่านพี่ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ทุกอย่างจบลงด้วยดี แต่เอ๊ะทนายผู้นั้นใบหน้าคล้ายน้องเหลือเกิน
ถ้าน้องจะบอกว่าเป็นน้องกับเนริสาปลอมตัวไปล่ะคะ
น้องจะไปได้อย่างไร ในเมื่อน้องไปถือศีลในโบสถ์นอกเมือง ยอดดวงใจของพี่ ขอบใจน้องและเนลิสาที่ช่วยพี่มาตลอด
น้องเต็มใจช่วยท่านพี่
ความเอ่ยความ รัก เริ่มสมัคร ฉันต้น หน้าหนไหน เริ่มเพาะ หมอกลางวางหัวใจ หรือเริ่มในสมองตรองจงดี แรกจะเกิดเป็นไฉน ใครรู้